2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 9 20
มาแจวกันต่อดีกว่า
2
อ้าว
3 24
3 4อ้าวแจวมาแจวตั้งถึงทำไม่ไหลเล็กๆถึงวงแจว
5
เห็นไหมตอนที่ต้องอย่างนี้ได้ดีได้ดีด้วย
พรุ่งนี้มีกิจกรรมอีกทีแบบเบิ่ม
แบบเบิ่มๆหน้าเรือนจำเหรอ
ถูกต้องค่ะ
เมื่อวานนี้เห็นไมค์ไปอยู่หน้าเรือนจำเป็นแบบ เป็น feel แบบว่าโฆษกหญิงงานวัด
ดีเจรถปั๊ม
ไปเป็นดีเจรถบัมหน้าเรือนจำค่ะ ก็เขาก็อยากจะมาทำให้เราเครียดอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะไม่เครียดใส่เขาค่ะ
แม้จะเป็นคดีเดียวกันกับพี่อานนท์และพี่ไมค์ก็ตาม
ขอเชิญณัฐพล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  ณัฐพลณัฐพล มาขึ้นเวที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 
การตัดสินใจที่ผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการจึงส่งผลทำให้ปริมาณของเด็กนั้นมีมากขึ้น จริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม แทนที่ว่าจะเรียนออนไลน์ครบ1เทอมก่อนแต่ปรากฏว่านะแก้ปัญหาตามสถานการณ์ในช่วงขณะที่โควิด -19 กำลังระบาดเพิ่มขึ้นบางคนถามอ้าวแล้วไม่เปิดเรียนได้ทำไงอ่ะนะก็ไม่เปิดเรียนก็เรียนออนไลน์เรียนไม่ครบเทอมเลยทำโครงการมาเป็นเรื่องเป็นราวจู่ๆทีวีก็หยุดนะฮะเรียนออนไลน์ก็เลิก นะฮะและให้ไปบนถนนในขณะที่นะฮะเด็กกำลังลุกฮือขึ้นมามันเหมือนอะไรเอาน้ำมันเป็นลาดบนกองเพลิงเป็นความผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการเป็นความผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์ผมบอกไงจับตามองให้ดีนี่คือความผิดพลาดจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม นะฮะเวลาดูการเมืองคือเด็กมันถูกเป็นเครื่องมือทางการเมืองมันต้องดูจังหวะเวลา นะครับเขาจะมีความชอบธรรมในระหว่างนี้เลย นะครับไม่จับก็ไม่ได้ไม่ดำเนินคดีก็ไม่ได้ นะครับ เขาก็จำเป็นต้องรุกเพราะ นะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองวางกลยุทธ์ทางการเมืองผิด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง <coughs> Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็ มีประเด็นที่สำคัญนะครับที่นำเสนอในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ นะครับเรื่องของม็อบนะฮะซึ่งคราวนี้เป็นม็อบของนักเรียนที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการชุมนุมฮะ จากนักเรียนนะครับจำนวน50สถาบันนะครับรวมตัวกันนะใช้กลุ่มว่าเด็กเลวนรรนะครับบริเวณถนน ราชดำเนินนอกเพื่อยื่น3ข้อเรียกร้อง 1. เงื่อนไขต่อกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้แก่หยุดคุกคามนักเรียน ยกเลิกนะครับกฎระเบียบที่ล้าหลัง และปฏิรูปการศึกษานะครับหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทำไม่ได้ก็ให้ลาออกโดยกลุ่มนักเรียนยังร่วมกันกิจกรรมร้องเพลง นะครับนำพวงหรีดมาวางข้างกำแพงกระทรวงศึกษาธิการด้วยไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 9 20
มาแจวกันต่อดีกว่า
2
อ้าวสา
3
มสี่อ้าวแจวมาแจวตั้งถึงทั้งใหญ่เล็กๆถึงวงแจว
5
เห็นไหม
นี่ได้น้ำแดงไปสนับสนุนน้องๆก็ให้น้องๆมีแบบแรงขับเคลื่อนต่อไป
สำหรับวันนี้กลุ่มของอั่วก็คือจะไม่ทำกิจกรรมที่หน้าเรือนจำแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แทน
ใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมที่หน้าเรือนจำค่ะก็มาสนับสนุนน้องๆตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้มีกิจกรรมอีกทีแบบเบิ่ม
แบบเบิ่มๆหน้าเรือนจำเหรอ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เห็นไมค์ไปอยู่หน้าเรือนจำเป็นแบบ เป็น feel แบบว่าโฆษกหญิงงานวัด
ดีเจรถปั๊ม
ไปเป็นดีเจรถบัมหน้าเรือนจำค่ะ ก็เขาก็อยากจะมาทำให้เราเครียดอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะไม่เครียดใส่เขาค่ะ
แม้จะเป็นคดีเดียวกันกับพี่อานนท์และพี่ไมค์ก็ตาม
จะไปหนองมน ดาวเรือจะไปหนองมน ขอเชิญณัฐพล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  ณัฐพลณัฐพล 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 มาขึ้นเวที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 
ขออนุญาตบอกท่านรัฐมนตรีนะครับว่าท่านสบายใจได้เลยนะครับเพราะว่าน้องๆทุกคนที่มาชุมนุมอยู่ที่นี่นะครับเรามาชุมนุมกันอย่างผู้มีอารยะนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะมีการขว้างปาสิ่งของใดๆนะครับเราไม่ทำร้ายกันขนาดนั้นนะครับ เพราะเราไม่คิดจะคุกคามผู้ใหญ่ ทุกคนพอก่อนนะครับพอก่อนนะครับ ทดสอบอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาชุมนุมกันอย่างสันตินะครับเราจะมาร่วมพูดคุยร่วมเสวนากันนะครับ ตอนนี้นะครับผู้ร่วมเสวนาทั้งสองท่านนะครับก็อยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับขออนุญาตสวัสดีท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับน้องปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ช่องทางให้แต่ผมหาแนวทางที่จะป้องกันข้อมูลให้ปลอดภัย วันนี้ผมเปิดช่องทางแล้วนะครับเมื่อเช้าผมเปิดไปแล้วว่าสามารถเข้าไปให้ข้อมูลได้ที่ไหนถ้าหากว่ามีมากกว่านั้น ถ้าหากว่ามีมากกว่านั้น ถ้าหากมามีมากกว่านั้นเนี่ยเราก็จะได้รับรู้ครับเพราะผมก็จะได้รับรู้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับเรื่องที่เราคุยกันอยู่วันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยในประเทศไทยเราก็ต้องปรับตัวครับ
ทุกท่านใจเย็นๆก่อนนะครับอย่างที่ได้ถามท่านไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเรายังเห็นช่อนะครับซึ่งเป็นโฆษกของกลุ่มก้าวหน้าก้าวไกลของเขาเนี่ยนะฮะซึ่งมาจากเดิมของพรรคอนาคตใหม่เนี่ย ก็ไปโผล่ในม็อบด้วยนะฮะก่อนหน้านั้นธนาธรก็บอกว่าเขาจะมีการเคลื่อนไหวนะฮะไปร่วมกับม็อบถ้ามีการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนนะฮะ ว่าใครอยู่เบื้องหลังม็อบนะตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับขึ้นมานะฮะมาจะพยายามจะมานำเด็ก <coughs> นะครับแล้วก็ไปร่วมในการชุมนุมที่เกิดขึ้นเอาละนั่นคือปรากฏการณ์ที่เราเห็นขณะนี้ข้อเรียกร้องหลักๆที่น่าสนใจนะ เรียกร้องเป็น3ข้อเรียกร้องนะครับ ให้หยุดคุกคามนักเรียนซึ่งจริงไหมในการหยุดคุกคามนักเรียนจนถึงขณะนี้ นะครับจนถึงขณะนี้ผมรู้สึกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนักเรียนไปคุกคามผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ที่เด็กนักเรียนไปบุกที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับยกเลิกกฎที่ล้าหลัง นะครับ กฎที่ล้าหลังเนี่ยนะฮะเป็นกฎระเบียบของประเทศไทยที่มีมานานแล้วนะฮะถามว่าล้าหลังไหมก็มีมานานนะเรื่องผมยาวผมสั้นก็ล่าสุดก็ปล่อยให้ไว้ผมยาวได้ไม่ต้องไว้ผมตัดผม ถึงติ่งหูอีกต่อไปหรือผู้ชายต้องตัดผมสั้นอีกต่อไป แล้วก็เรื่องของการปฏิรูปการศึกษาอันนี้สมควรทำไหมก็สมควรทำ นะครับและผมเคยเรียนมาตลอดนะ ว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นล้มเหลวเรื่องของการปฏิรูปและจะไม่สามารถปฏิรูปอะไรไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวที่ผ่านมานะครับตั้งสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อน นะครับและล่าสุดนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปชุดที่2ขึ้นมานะครับเรื่องของการศึกษาก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่จนถึงขณะนี้6ปีจะ7ปีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถทำการปฏิรูปอะไรได้เลยนี่ต้องยอมรับความจริงให้เด็กต้องพูดถูกนะครับ ใน3เงื่อนไขเนี่ยบอกว่าถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทำไม่ได้ ก็ให้ลาออกนะครับโดยกลุ่มก็จัดกิจกรรมร้องเพลงขึ้นมาแล้วก็ยืนยันว่าถ้าทำไม่ได้ก็ให้ลาออกไป <coughs> นะฮะก็ถ้าในเชิงการวิเคราะห์ก็สุดท้ายก็ รัฐมนตรีทำไม่ได้หรอกนะสุดท้ายก็จะเรียกร้องให้มีการลาออกในที่สุด นะครับอันเนี้ยแต่ทำไมล่ะเข้ามาทำในช่วงเวลานี้ เขาวางหลักไว้ที่ผมเรียนไว้คือวันที่5กันยายนจำได้ไหมฮะ เขาบุกรอบแรกเขาก็จะบุกรอบ2หลักการหลักนี้เขาเรียกว่าดาวกระจายนะฮะเขาเรียกภาษาใหม่แฟลชม็อบมาชั่วคราวแล้วกลับบ้าน นะครับเพราะไม่มีกำลังพอนะเป็นม็อบชั่วคราวแต่สิ่งที่เราจะได้เห็นคืออะไร คนที่อยู่เบื้องหลังเวลามาชุมนุมเนี่ยมันต้องมีมันไม่ใช่อยู่ๆจะจัดชุมนุมได้ยังมีเครื่องเสียงมีน้ำมีไฟ มีโน่นนี่นั่นเนี่ยมันจะต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง นะครับคนกลุ่มนี้หรือเด็กกลุ่มนี้เนี่ยถ้าสมมติมีการดำเนินคดีตามกฎหมายขึ้นมาปุ๊บ นะครับ ถ้าอายุต่ำกว่า18ปีนะครับผู้ปกครองจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบตามกฎหมายด้วยนะครับโดนทั้งคู่ทั้งพ่อแม่นะครับใครเป็นผู้ปกครองปู่ย่าตายายใครคนใดคนหนึ่งรับผิดชอบเนี่ยนะครับตามหลักฐานของเจ้าที่ของรัฐก็จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปด้วยนอกจากเจ้าตัวและถ้าอายุต่ำกว่า18ปีถ้ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นชุมนุมโดยไม่รับขอไม่มีการขออนุญาตไปปิดถนนอะไรต่างๆถ้ามีการกล่าวหาขึ้นมาพ่อแม่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายด้วยฐานปล่อยปละละเลย นะครับอันนี้ก็ต้องทราบในเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับ ในเกมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองเชิงสังเคราะห์อันนี้วิเคราะห์ไปแล้วนะ เชิงสังเคราะห์ผมได้เคยอธิบายแล้ว บอกว่าการเดินแฟลชม็อบแบบนี้นะครับมีเป้าหมายเพื่อทำการขับไล่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทำไมต้องมุ่งไป ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปรอมตีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้นเคยไปไล่คนของไอ้แมวมาก่อน นะครับในช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปส.นะฮะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นประกอบกับ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะ บอกว่าการเปิดเรียน เร็วกว่าปกติในขณะที่โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก การตัดสินใจที่ผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการจึงส่งผลทำให้ปริมาณของเด็กนั้นมีมากขึ้น จริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม แทนที่ว่าจะเรียนออนไลน์ครบ1เทอมก่อนแต่ปรากฏว่านะแก้ปัญหาตามสถานการณ์ในช่วงขณะที่โควิด -19 กำลังระบาดเพิ่มขึ้นบางคนถามอ้าวแล้วไม่เปิดเรียนได้ทำไงอ่ะนะก็ไม่เปิดเรียนก็เรียนออนไลน์เรียนไม่ครบเทอมเลยทำโครงการมาเป็นเรื่องเป็นราวจู่ๆทีวีก็หยุดนะฮะเรียนออนไลน์ก็เลิก นะฮะและให้ไปบนถนนในขณะที่นะฮะเด็กกำลังลุกฮือขึ้นมามันเหมือนอะไรเอาน้ำมันเป็นลาดบนกองเพลิงเป็นความผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการเป็นความผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์ผมบอกไงจับตามองให้ดีนี่คือความผิดพลาดจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม นะฮะเวลาดูการเมืองคือเด็กมันถูกเป็นเครื่องมือทางการเมืองมันต้องดูจังหวะเวลา นะครับเขาจะมีความชอบธรรมในระหว่างนี้เลย นะครับไม่จับก็ไม่ได้ไม่ดำเนินคดีก็ไม่ได้ นะครับ เขาก็จำเป็นต้องรุกเพราะ นะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองวางกลยุทธ์ทางการเมืองผิด เห็นไหมผิดปุ๊บเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มาอีก step ต่อไปคอยดูนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาต้องไล่ละคุณทำตามเงื่อนไขไม่ได้เขาจะต้องไล่รัฐมนตรีละ หลักเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นการยกระดับทางการเมือง นั่นหมายความว่าคนที่วางหลักเหล่านี้ต้องเป็นอะไรนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่วางหลักในการเดินและมีการวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นการเอาพวงหรีดไปวางนะครับเอาไปวางข้างกำแพงกระทรวงศึกษาธิการการวางเงื่อนไขเนี่ยนะเป็นหลักเลยนะฮะถ้าเราถอดกลยุทธ์มาเนี่ยถามว่าเขาทำผิดไหมไปดูข้อกฎหมายว่าเขาทำผิดไหมแต่หลักเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเขาทำถูกนะ เขามีหลัก step ในการยกระดับนะครับการต่อสู้และเป้าหมายสูงสุดคือการขับไล่นั่นหมายความว่าคณะรัฐมนตรีทั้งหมดกลับมาหลักเดิมนะที่ผมเคยเรียนไว้คณะรัฐมนตรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับครม.ทั้งหมดนะครับจะต้องถูกเล่นงานอย่างหนักจากเด็กเยาวชนและฝ่ายต่อต้าน นะทั้งเสื้อแดงจะมารวมกัน หลักนี้เรียกว่าทฤษฎีเลดการ์ดนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแห่งประเทศไทยเคยใช้มาก่อนเป็นหลักทฤษฎีของอันโตนิโอกัมชีและขออภัยของคาร์ลมาร์กเคยนำหลักคิดนี้มาใช้แต่วาทกรรมประชาธิปไตยเนี่ยเป็นหลักคิดของอันโตนิโอกัมชีนะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังถูกนำมาใช้นะครับซึ่งเป็นหลักเดิมเป็นพื้นฐานตามทฤษฎี นะครับการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิวัติประชาชน นะครับก็อ้างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ความล้าหลังนะไพร่อำมาตย์นะครับคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ นะฮะสิ่งเหล่านี้ กำลังถูกเข้ามาคนชั้นสูงคนชั้นล่าง นะครับ หลักคิดวาทกรรมเหล่านี้กำลังถูกหยิบยกมาใช้ความผิดพลาดส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่ารัฐบาลวางหลัก นะฮะเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองผิดพอวางหลักผิดเหตุการณ์จึงเป็นเช่นนี้แหละแล้วมันจะหนักขึ้นกว่านี้ไหม มันจะหนักขึ้นกว่านี้เพราะเขาจะยกระดับสุดท้ายเข้าสู่กระบวนการขับไล่คณะรัฐมนตรีในที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ตอนที่แต่งงานก็เล่าพระราชทานแก่ข้าพเจ้า รับสั่งบอกว่ามันชื่นใจเหลือเกิน ตอนนั้นพระชนก็แค่18เท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์และ แต่งงานกันแล้วและมีลูกเล็กๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพาข้าพเจ้า ไปเยี่ยมเยียนตาม ภาคต่างๆของประเทศ ก็มีประชาชนคนหนึ่ง ที่ในอำเภอหนึ่ง จำไม่ได้รู้สึกจะภาคอีสาน เขาถามว่าท่านจำผมได้ไหม พระอยู่หัวรับสั่งว่าขอโทษเถอะจำไม่ได้ เขาบอกผมนี่แหละที่เป็นคนตะโกนร้องว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชนนะ บอกว่าผมเห็นหน้าท่านเศร้าเศร้าแล้วก็ กลัวว่าท่านจะไม่กลับมา ผมก็เลยกับพรรคพวกก็เลยตะโกนเวลารถพระที่นั่งผ่าน พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าอยากพบเหมือนกันคนที่ให้กำลังใจและเรียกร้องอย่างนั้นเป็นอันก็เลยได้รู้จักกันนะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เรียกได้ดังลมหายใจเราทั้งของจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ